ครับเพื่อนร่วมอาชีพครับ แล้วก็ FC ที่เคารพและน่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ช่างพรนะครับมีเทคนิคดีๆนะครับ สำหรับเพื่อนร่วมอาชีพท่านไหนนะครับเพิ่งจะหัดแต่งมีดใหม่นะครับ แต่งมีดใหม่ หรือสนใจในวิชาการแต่งมีดนะครับ ช่างพรมีเทคนิคดีๆแนะนำนะครับ อันนี้ก็คือมีดใหม่นะครับ เห็นว่า มันคงมีประโยชน์นะครับ เพราะว่า เดือยตัวเดือยค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วเราจะไล่คมที่ หูใน เดือยแล้วก็หูนอก อย่างไรให้มันคมนะครับ ช่างพรจะแนะนำแบบละเอียดนะครับ คลิปค่อนข้างจะยาวนะครับ แต่ก็ อยากให้เพื่อนร่วมอาชีพครับดูให้จบนะครับ แล้วท่านจะ ได้ความรู้และเทคนิคดีๆ เพิ่มขึ้นอีกมากมายนะครับ การแต่งมีดนะครับ หัวใจหลักของการแต่งมีดหรือ ตัวที่จะทำให้มีดเรา มันแต่งง่าย แล้วก็ได้รูปแบบรูปทรงใน สิ่งที่เราต้องการนะครับ ก็คือหินนะครับ หินนะครับคือปัจจัยหลักในการแต่งมีด ไม่ว่ามีดรุ่นไหนนะครับ หินสำคัญที่สุดนะครับ เพราะว่า หินนะครับจะบังคับ มีดให้อยู่ ในรูปที่เราต้องการนะครับ แต่ว่ามีด ถ้าหินเป็นเหลี่ยมหรือเป็นสันนะครับ เขาจะไม่สามารถแต่งให้สวยได้นะครับ วิธีแรกนะครับก็คือการแต่งมีดใหม่นะครับ ช่างพรก็แนะนำเพื่อนร่วมอาชีพตลอดนะครับ เราต้อง ไม่ว่าทำอะไรนะครับ เราต้องมีฐาน หรือ แบบที่เราต้องไปนะครับ กัดก็ประมาณนี้นะครับ และทีนี้นะครับ มีหลายคนหลายท่านนะครับ ว่า ตัวในนะครับเรารับยังไงมันก็ไม่คมนะครับ คมด้านในนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 90% นะครับ อีก 10% เรามาเล่นนะครับ เรามาเล่นด้านนอกนะครับ แต่ 90% เราก็คือเราเอาคม ด้านในนะครับ ออกไป ลงข้างนอก ให้มันสุด หรือให้มันถึงคมนะครับ มีดเราถึงจะคมนะครับ แล้วก็การที่เราจะทำให้มันคมนะครับ เราจะดักแบบนี้นะครับ คมมันจะต้าน แล้วมันก็จะคมไม่นานนะครับ นะถ้าเราดักเลยนะครับ การ slope คมด้านในนะครับ ก็คือการ slope หิน ประมาณนี้นะครับ เราไล่ slope ให้คมมันออกมาถึงด้านนอกให้สุดนะครับ ไม่ว่าหูใน หูนอกนะครับ ก็คือ slope แบบนี้แต่ว่าให้หิน มาสุดที่ ปลายหูนอกนะครับ มันถึงจะเรียกว่าคมสุดนะครับ แล้วก็ ตัวเดือยนะครับ ตัวเดือยเราทำยังไงมันถึงจะคมนะครับ ก็คือเรา slope ตัวนอกเท่าไหน ตัวในเท่าไหนนะครับ ตัวเดือยก็ต้องประมาณนั้น แล้วก็หมุน หมุนนะครับ ให้คมทั้งหมดนะครับ มันออกไปอยู่ด้านนอกนะครับ ก็คือหมุนลงไปให้คมมันสุด รูปดูมันก็สีหยาๆมือนะครับ นั่นแหละครับ คมลงมาหรือสุดแล้วนะครับ แต่ คมลงสุดนะครับ ต้อง slope หินนะครับ เราไม่ยกแบบนี้นะครับ หรือไม่ยกแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกเทคนิคนึงนะครับ อีกเทคนิคนึงนะครับว่า เวลาเราลับมีดทำไมมันถึงเกิดพุงหรือมีพุงนะครับ เพราะว่าส่วนมาก จะมารับตรงนี้เลยนะครับถ้ามาก็จะรับตรงนี้เลย แทง ยิกยิกยิก ยิกยิกยิกนะครับ แล้วก็มาแทงเดือยนะครับ อันนั้นเป็นวิธีที่ผิดนะครับ การถูคมด้านในเราก็ต้องแนบหินนะครับ และทีนี้นะครับช่างพรก็อธิบายไปแล้วนะครับ คมต้องเสมอหรือ balance กันตั้งแต่หูนอก มาเดือย แล้วก็ตั้งแต่หูในนะครับ มาเดือยแล้วก็มาหูนอกนะครับ แล้ววิธีการเก็บเดือยที่ใหญ่ จะทำแบบไหนช่างพรนะครับ มาชมครับ หินนะครับ หินเราต้องกลม กลมแต่ไม่ใหญ่นะครับ เราก็เก็บขอบมุมนี้เลยนะครับ มุมเราตะแคงหิน เท่าไหร่ก็ได้นะครับ ตะแคงหิน แคงหินแล้วก็ค่อยๆดึง นะครับ เราดึง เบาๆค่อยๆนะครับ เขาก็เข้ามาแล้วนะครับเลยทีนี้นะครับ เราก็ดันตัวหูด้านนอกเข้าไป โดยการแนบนะครับ แนบหินนะครับ เราจะชันหินเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แต่ เวลาเรานั้นเราก็ slope สักหน่อยนะครับ ทีนี้เดือยก็ จะเล็ก แต่ตัวปลายมันอยากแหลมๆนะครับ เราจะทำยังไง ก็คือต้องดึงเดือยเข้ามาอีกนะครับ อันนี้เดือยยาวเกินไปนะครับ เราเก็บขอบสองข้างนะครับ วิธีการทำเดือยให้เล็กลงนะครับ ขอบสองข้างนะครับ เห็นนะครับ แต่การเก็บขอบเราต้องแนบหินใส่เต็มใบนะครับ เต็มหินนะครับ เต็มหน้าหิน แต่ทีนี้นะครับตัว ที่มันยาวๆนะครับ เราก็ ถูนะครับ ถู กดตัด เพื่อนเห็นนะครับ เราจะดึงเดินหน้าหรือถอยหลังบ้างก็ได้นะครับ ก็คือดึงเดือยเข้ามานะครับ เดือยก็เริ่มสั้นเข้ามาแล้วนะครับ และทีนี้นะครับเราก็เก็บ ตัวขอบเราเก็บแล้วนะครับ เราก็มาเก็บตัวที่มันยื่นสักหน่อย แล้วก็บิด ถ้ามันยังไม่สวยนะครับ เราก็หมุนไล่ส่วนเกินของเหล็กออกก่อนนะครับ ส่วนเกินที่เดือย ไล่แบบนี้เราก็จะเห็นว่ามันเกินตรงไหนเราก็ค่อยๆเก็บ ด้านนอกเราก็เอียงหินประมาณนี้นะครับ ก็คือการดัดตัวนอกให้มันมาอยู่ตรงกลางนะครับ ให้จุดศูนย์กลางของ ความกลมๆนะครับ มันมาอยู่ศูนย์กลางของร่องนะครับ แล้วก็ค่อยๆหมุนค่อยๆเขี่ยค่อยๆเก็บนะครับ เพราะว่า เลื่อยนะครับ ก็คือเราต้องทำเบาๆนะครับ เราอย่าทำแรงเพราะว่า มันจะเบี้ยวมันจะผิดรูปไปนะครับ เราก็จะได้เดือยที่สวยและกลมมนนะครับ เพื่อนๆสังเกตเห็นนะครับ ตัวหูนอกอาจจะ เบี้ยวหรืออันนั้นสักหน่อยนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ โดนหินสัมผัสนะครับ ไม่ต้องตกใจครับ ตรงแล้วนะครับ แล้วก็สวยแล้วนะครับ ครับรูปแบบเดือยมีดแล้วก็รูปแบบมีดที่ถูกต้องนะครับ ทีนี้นะครับเราแต่งหินหยาบ ได้รูปหรือ ยังไม่เต็มร้อยนะครับ แต่เรากล่าวว่ามันโอเคแล้วนะครับ เราก็มาลงหินที่สอง ก็คือ410นะครับ ทำไมช่างพรต้องลงหิน410นะครับ ดูครับว่า เนื้อหินหยาบนะครับ เนื้อหินหยาบเขาก็ยังมีอยู่ ถ้าเราจะกระโดดไปละเอียดเลยนะครับ เนื้อเหล็กเขาก็ไม่เนียนนะครับ แล้วก็รายละเอียดไม่เนียบนะครับ ดูครับ แต่ถ้าเราลง410นะครับ เนื้อเหล็กเขาก็จะเริ่มสวยขึ้นนะครับ สังเกตได้นะครับ ตัวหูในกับหูนอกหรือตัวร่องนะครับ ตัวนี้เริ่มมีความเนียนนะครับ ตัวนี้เริ่ม ตัวนี้จะเป็นหยาบๆอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ช่างพรก็เลยต้องลงให้ครบ410เสร็จช่างพรก็ต้องลง600นะครับ600ก็จะเพิ่มความเนียนขึ้นไปอีกนะครับ นี่ครับ ถ้าเราไม่อยากให้มีดเป็นพุงนะครับ เรารับลักษณะนี้ตลอดนะครับ จะไม่เป็นพุง หิน600ลงเนื้อเหล็ก ก็จะเนียนขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็ลงละเอียด อันนี้คือหินละเอียดธรรมชาติของช่างพรนะครับ อันนี้คือลงให้เพื่อนร่วมอาชีพดูข้างหนึ่งนะครับ ว่าการลงครบสี่หิน ความละเอียดของเหล็ก เขาจะสวยไหมนะครับ แบบดูความแตกต่างนะครับเลี่ยมม่งๆนะครับ แต่ตัวนี้ช่างพรยังไม่ได้ลงนะครับ นี่ครับก็คือการลงให้ครบสี่หิน หรือสี่ก้อนนะครับ ตามสูตรครูบาอาจารย์นะครับ แล้วก็เราไม่ลัดขั้นตอนนะครับ หินแรกลงแบบไหนนะครับ หินสองต้องลงแบบนั้น หินสามหินสี่ก็ต้องลงแบบนั้นนะครับ ถ้าเราลง ตัวหลังก่อน เราก็ต้องมาลงตัวหลัง แล้วก็มาตามสูตรนะครับ หูในหูนอกเดือยนะครับ ไปตามสูตรนะครับ เราไม่ลัด ไม่ใช่ว่าลงหินแรก ด้านหลัง แต่ลงหินสองด้านหน้า อันนั้นผิดสูตรนะครับลัดขั้นตอนนะครับ ก็เทคนิคดีๆนะครับ เทคนิคดีๆ หวังเหลือเกินนะครับ ว่าแต่ละคลิปที่ช่างพรแนะนำการแต่งมีดนะครับ จะมีแล้วก็เกิดประโยชน์ ให้เพื่อนร่วมอาชีพนะครับนำไปปรับใช้ ปรับแต่งนะครับ ทุกการให้นะครับ ช่างพรก็บอกตลอดนะไม่เคยหวังนะครับ หวังแค่ให้ท่านนะครับนำไปต่อยอด ในอาชีพท่านเท่านั้นนะครับ เพื่อนเพื่อนท่านไหนนะครับ มีความสงสัยอยากให้ช่างพรแนะนำหรือแต่ง แบบไหนช่างพรยินดีนะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็น วิทยาทานร่วมกันกับช่างพร ครับ คนบ้ามีด